ผีเนี่ยมันไดโมนิโซคนในบางเวลานะครับเพราะฉะนั้นความคิดที่ท่านคิดว่าท่านไม่มีผีหรือว่าคริสเตียนผีอัตโนมัติไม่จริงครับเพราะว่ามันบอกว่าผีไม่มีผีท่านก็เลยคิดว่านิสัยแย่ๆบางอย่างที่ท่านทำเรื้อรังไม่เคยหายท่านก็เลยคิดว่าเป็นนิสัยที่ต้องแก้โดยการอ่านพระคัมภีร์หรือท่องพระวจนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผีเหล่านี้อยู่ในชีวิตคริสเตียนและบางอารมณ์เนี่ยก็ทำให้ผมเหมือนกับคลุ้มคลั่งโกรธมากๆทำร้ายของข้าวของในบ้านเพราะว่าผีมันไดโมนิโซผมบางเวลาไม่ใช่ตลอดเวลาแล้วก็มาในรูปแบบต่างๆไปนะครับ เช่นนะครับในสดุดีหนึ่งร้อยสิบห้าข้อที่แปดผู้ที่ทำรูปเคารพนั้นจะเหมือนรูปเคารพนั้นเออบรรดาผู้ที่วางใจในรูปนั้นก็เช่นกันพี่น้องบางทีเราก็มีนิสัยเหมือนรูปเคารพที่เราเป็นนะครับบุคลิกเราก็เหมือนพระที่เรานับถือเป็นคนโหดร้ายอย่างนี้นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเราเป็นมีลักษณะอันหนึ่งก็คือถ้าเรามีผีก็คือมีเป็นทาสความบาปทาสคือเสียใจไม่อยากทำแต่กลับไปทำอีก พี่น้องเข้าใจไหมฮะแล้วเลิกไม่ได้ด้วยเหมือนเป็นทาสเพราะว่าเป็นเป็นวิญญาณเหล่านั้นไดโมนิโซท่านบางเวลาให้ท่านไปทำผิดบาปบางอย่างที่มันอยากทำ